ฮานาโนยุ
และแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่บ่อน้ำพุร้อนนะคะฮานาโนยุฟูจิโนมิยะค่ะ บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยความงามนะคะ แล้วก็เพื่อการพักผ่อนค่ะ ออนเซ็นนอกจากจะใช้เพื่อพักผ่อนแล้วเพื่อผ่อนคลายแล้ว ที่ญี่ปุ่นสมัยก่อนและรวมไปถึงประเทศยุโรป เขาใช้เพื่อรักษาโรคด้วยค่ะ แล้วที่แห่งนี้นะคะ ก็มีออนเซ็นหลายแบบหลายชนิดนะคะ
聞こえるこれ。
คุณฮิโร่ของเราไม่มีทางพลาดค่ะ
気になる。
ขอเข้าไปอาบน้ำแร่ซะหน่อย
すいません。
นั่นแกะกุญแจไม่ได้
鍵、これ鍵ผมไม่รู้เรื่องเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าあありがとう。優しくしていただいてすいません。オーケー。じゃあ、ここね、ロッカー。これロッカー。で、
เอาทำไมล่ะคะ อ๋อ ไม่ได้ครับ
カットカット、ห้ามห้ามห้ามถอดเสื้อได้แล้ว
ค่ะ พร้อมแล้ว
โอเคครับเออเออ ผู้ชมไม่เคยเห็นใช่ไหมว่า น้ำพุร้อนในญี่ปุ่นเป็นยังไงใช่ไหมปกติอาย แต่ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะไม่อายนะ ทำหน้าเรา ก็ ก็ ไปไปข้างนอก ข้างนอกสบายมากเลยสบายมาก น้ำสีเนี่ยน้ำสีขาวจะเข้าไป น้ำแบบนี้ทำให้ผิวสวยด้วยนะ อันนี้น้ำสีแบบนี้ที่ม้วนม้วนเพราะว่า เขาบอกว่าเขียนว่าในนี้น้ำคอลลาเจน สบาย ต่อไปเข้าไปซาวน่า จากมองโกเลีย โอ้เก้าสิบหนึ่งองศา ร้อนแน่เลยเนี่ยจะเข้าไปดู ไม่ไหว ไม่ไหวร้อนมากผมก็ไม่ไหวคาเมล่าก็ไม่ไหวเลยกลับบ้านดีกว่า โอเคสบายมาก แล้วผ้าเช็ดตัวนะแบบนี้ทิ้งไว้ที่นี่ ใหญ่หรือว่าเล็กโอเค เอ่อหายเมื่อยเลย วาบิซาบิ Japan <laughs>